การบำรุงผิวหน้าแบบปกติคงไม่เพียงพอ เพราะผิวหน้าเผชิญกับสิ่งต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแสงแดด มลภาวะ สารตกค้างจากเครื่องสำอาง ห้าเหตุผลที่คุณควรมาสก์หน้า เพราะการดูแลผิวหน้าแบบขั้นตอนปกติทั่วไป ยังไม่เพียงพอต่อผิวหน้า ผิวหน้าโดนแสงแดดมากกว่าปกติ การมาสก์หน้าจะเป็นวิธีการเติมเต็มสารอาหารที่มีประโยชน์ให้กับผิวหน้า การมาสก์หน้าจะช่วยดีท็อกผิวหน้า ผิวหน้าควรได้รับการพักผ่อนอย่างน้อย วันละ สิบถึงยี่สิบ นาที ด้วยเหตุนี้เอง bberry จึงนำสารสกัดอันล้ำค่าที่หายากที่สุดกับการมาสก์หน้ารูปแบบใหม่ในขั้นตอนสุดพิเศษ ผลิตภัณฑ์ bberry Whitening Moisturizer Mask มาร์กเงินบริสุทธิ์ แร่อัญมณีที่หายากที่สุดในโลก ทำให้ผิวเกิดความแข็งแรง มีชีวิตชีวา สารสกัดจากต้นหญ้าในแถบยุโรป ทำให้ผิวหน้านุ่มและเต่งตึง แลดูกระจ่างใส วิตามินซีจำนวนมากจากสารสกัดจากพืชตระกูลเบอร์รี่ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และต่อต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน บี สาม ยับยั้งการสร้างเมลานินเม็ดสีผิว อันเป็นตัวเร่งทำให้สีผิวเข้มขึ้น Tirotic acid มีคุณสมบัติเป็น antioxidant ทำให้ผิวกระจ่างใส ริ้วรอยดูลดเลือนลง ผลิตภัณฑ์ bberry Anti-Aging Moisturizer Mask มาร์คทองคำบริสุทธิ์ ทองคำมีคุณสมบัติกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน กระตุ้นการสร้างอิลาสตินในชั้นผิว สมุนไพรหายากถิ่นกำเนิดในอเมริกาใต้ คุณสมบัติต่อต้านแบคทีเรีย ช่วยลดอาการระคายเคือง ลดรอยแดง สารสกัดจากว่านหางจระเข้และชะเอมเทศ มีคุณสมบัติลดการระคายเคือง ทำให้ผิวหน้าชุ่มชื่น สารสกัดจากแก่นมะหาด ช่วยลดความเข้มของเม็ดสีเมลานินในผิวหนัง ทำให้ผิวหนังแลดูขาวกระจ่างใสอมชมพู ไมโครคอลลาเจน ช่วยให้ผิวคงความยืดหยุ่น ริ้วรอยดูลดเลือนลง สองคุณค่าจากสารสกัดจากฝั่งตะวันตกและตะวันออก มาปรนนิบัติผิวหน้า เพื่อให้ผิวหน้ากระจ่างใสแบบครบวงจร การันตีความสำเร็จโดยผู้ชายคนนี้ วีเจบอลลี่ ศกัญ แก้วประจัน ราคาปกติ หนึ่ง กระปุก เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นสุดประทับใจ ลดเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และตอนนี้ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรับของสมนาคุณสุดประทับใจ โทรด่วนตอนนี้ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า bberry ความลับจากธรรมชาติอันล้ำค่า ดูแลปรนนิบัติผิวหน้าแบบครบวงจร